แนวคิดเรื่องเชื่อมจิต การเข้าถึงแนวคิดนี้ด้วยความระมัดระวังและมีวิจารณญาณเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากไม่ใช่คำที่ใช้กันทั่วไปในคำสอนทางพุทธศาสนาแบบดั้งเดิม และอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดหากตีความไม่ถูกต้อง นี่คือเหตุผลว่าทำไมการใช้ความระมัดระวังและการคิดอย่างมีวิจารณญาณจึงเป็นสิ่งสำคัญ คำว่าเชื่อมจิตสามารถตีความได้หลายวิธี และการตีความบางอย่างอาจผิดไปจากหลักสำคัญของพระพุทธศาสนา ตัวอย่างเช่น บางคนอาจตีความผิดว่าเป็นวิธีการเชื่อมต่อกับจิตสำนึกที่สูงขึ้น หรือสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ ซึ่งนำไปสู่การมุ่งเน้นไปที่การเชื่อมต่อภายนอกมากกว่าการใคร่ครวญส่วนตัว และการค้นพบตนเอง คำสอนของพุทธศาสนาแบบดั้งเดิมเน้นการปลูกฝังสติและปัญญาเป็นหลักในการรู้แจ้ง การมีสติเกี่ยวข้องกับการตระหนักรู้ในขณะปัจจุบัน และการสังเกตความคิดและความรู้สึกของตนโดยไม่ตัดสิน ส่วนปัญญาเกี่ยวข้องกับการเข้าใจอริยสัจสี่อย่างลึกซึ้ง ธรรมชาติของความเป็นจริง และหนทางสู่ความหลุดพ้นจากความทุกข์ ข้อเท็จจริงตามพระไตรปิฎก การเชื่อมจิตไม่ได้มีการกล่าวไว้ แต่เป็นคำที่คนอุปโลกขึ้นมา หากแต่ในพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงการเข้าอาเนญชสมาธิ ซึ่งหมายถึงธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ของพระอรหันต์เป็นสมาธิที่ไม่หวั่นไหวด้วยกิเลส เป็นสมาธิที่เกี่ยวกับอรูปฌานทั้งสี่คือ เป็นฌานปล่อยอารมณ์ ไม่ยึดถืออะไรเป็นสำคัญ ปล่อยหมดทั้งรูปและนาม ถือความว่างเป็นสำคัญ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความถึงสิ่งเดียวกันกับการเชื่อมจิต หรือเกี่ยวอะไรกับการสนทนาสื่อสารผ่านจิตแต่อย่างใด สรุปคือหลักการแห่งศีล สมาธิ ปัญญา ยังเป็นรากฐานสำคัญของการปฏิบัติทางพุทธศาสนา เป็นอริยมรรค เป็นหนทางที่ดีงามสู่การรู้แจ้งเพื่อค้นพบตนเองตามความเป็นจริงในที่สุด มิใช่เรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์แนวคิดการเชื่อมจิตเหนือธรรมชาติแต่อย่างใด